Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Techsauce Podcast ในรายการ Exec Insight ค่ะ การศึกษาไทยถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นในบ่อยครั้งนะคะ ว่าจะทำอย่างไรให้การยกระดับการศึกษาของไทย สามารถทัดเทียมในหลายๆประเทศ ซึ่งจากการพบเจอกับวิกฤตในระยะเวลาที่ผ่านมา ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าทำให้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อการพัฒนา EdTech ไม่สามารถทำได้เพียงบางส่วน จะมีวิธีการพัฒนาอย่างไร ให้มีการร่วมมือกันในแบบ The Whole Learning Journey เพื่อการพัฒนาการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพทั้งระบบ ใน Techsauce Podcast episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณอริญญา เถลิงศรี กรรมการผู้จัดการ เอส อี เอ ซี ในเรื่องราวของการศึกษาไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา และทิศทางในอนาคต บทบาทของทุกภาคส่วนในระบบการศึกษานั้น จะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อการพัฒนา EdTech และยกระดับการศึกษาไทยต่อไป ไปติดตามบทสนทนานี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กันโดยเฉพาะเรื่องประเด็นที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจนะคะก็คือเรื่องของวงการการศึกษาค่ะเพราะว่ามันมีหลายๆส่วนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้ดีมากขึ้นกว่านี้อีกค่ะพี่ขวัญ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประเด็นแรกเลยค่ะตอนนี้จริงๆเราก็เผชิญกับโควิดมาปีกว่าและหลายๆองค์กร
อืม
มหาวิทยาลัยหรือสถาบันศึกษาก็น่าจะปรับตัวกันได้ค่ะ แต่แต่ทีนี้ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนการสอนแบบที่เราเราไม่เจอหน้ากันเนาะก็ทั้งคนเรียนแล้วก็ผู้สอนเองในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมถึงระดับประถมมัธยมอย่างเงี้ยคิดว่าเอ๊ะการที่เราไม่ได้เจอหน้ากันในระยะยาวมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมคะหรือถึงแม้ว่าเราจะมีวัคซีนเข้ามาหรือว่าคิดว่ายัง
ค่ะ
อาจจะกลับไปแบบ fully offline อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือคือถ้าเกิดในมุมมองเอ่อของตัวพี่เองอะนะคะแล้วก็ในการที่คุยกับเอ่อพวก
ค่ะ
educator คือคนที่อยู่ในสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยเอ่อ
อืม ค่ะ
point ของพี่ก็คือว่าเอาเป็น majority กันละกัน
อืม
อาจารย์หรือคุณครูเนี่ยรอคอยว่าเมื่อไหร่จะเจอ face to face
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันอึดอัดเหลือเกินนั่งสอนแบบนี้มามีกลุ่มไม่เกิน
ค่ะ
ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจากที่มีการพูดคุยกันที่รู้สึกว่าถนัดขึ้นเอ่อเอ่ออะไรคะมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการที่จะสอนเอ่อในรูปแบบของออนไลน์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือในในมุมของ
ค่ะ
educator ในมุมของอาจารย์หรือคุณครู
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในมุมของนักเรียนเนี่ยเอ่อเสียงจะแตกมากเลยเอ่อเรียกได้ว่าแบบครึ่งครึ่งเอ่อถ้าเกิดกลุ่มที่เจอสไตล์ของเอ่อเอ่อการเรียนการสอนที่ประทับใจ
อืม ค่ะ อืม
เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันประหยัดเวลาเขาไม่ต้องเดินทาง
ค่ะ
แต่ก็ยังได้อะไรที่มีประโยชน์ในการเรียนรู้ แล้วก็อาจจะเรียนได้ดีกว่าเดิมด้วย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในกลุ่มที่เจอวิธีการสอนที่ไม่ใช่ เด็กเหล่านั้นก็จะรู้สึกว่าเรียนออนไลน์ไม่มีประสิทธิภาพกลายเป็นได้ได้ประสบการณ์ไม่ดีไปเลย
อืม
คือคือแต่สมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเรามีคนทดลองน้อยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คนต้องเข้าไปเรียนในระบบออนไลน์หรือว่า virtual class เยอะมากนั่นกลายเป็นว่ามันกลายเป็นเสียงแตกมากเลยว่าอุ๊ยตายแล้วถ้าฉันไปเจออะไรที่ไม่ดี
อืม
ฉันก็รู้สึกว่ารูปแบบการเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เลยแล้วเนี่ยถ้าตอบคำถามคือในวันนี้ในภาพที่ประเทศเราเจอมันออกมาเป็นสองมิติเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้งแบบคนที่เจอประสบการณ์ที่ดีเนาะ แล้วก็แบบอาจจะเผชิญสถานการณ์ที่
เจอ คุณครูเจออาจารย์ที่ปรับตัวได้ แล้วก็สอนออนไลน์อย่างสนุก
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้เด็กรู้สึก engage
ค่ะ
ได้ เด็กก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เรียนอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดตอบคำถามพี่เลยก็คือเท่าที่ดูมาเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
หลายๆสถาบันอาจจะเริ่มมองโดยเฉพาะอุดมศึกษานะคะ พวกทางมหาวิทยาลัยอาจจะเริ่มมองที่เป็น
ค่ะ
blended
อืม
blended ก็คือผสมแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์แบบเจอกันต่อหน้าด้วย แล้วก็ยังมีออนไลน์บ้าง หลายๆมหาวิทยาลัยเริ่มมองมิตินั้น
อืม
โรงเรียนโดยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะกลับไปเป็นแบบออฟไลน์เหมือนเดิมค่ะ
อาค่ะ
อันนี้เท่าที่ศึกษา
แปลว่ามหาวิทยาลัยอาจจะออกมาแนวไฮบริดครึ่งๆค่ะ
ตอนนี้เท่าที่คุยนะเเยอะเลยจะเป็นมิตินั้นว่าเอามาผสมผสานค่ะ
มิตินั้น อืม ค่ะ ทีนี้พี่ขวัญมองว่า เอ่อ สถานการณ์การศึกษาในระบบบ้านเราอะค่ะ คิดว่ามันมีจุดไหนที่มันน่าจะยังต้องปรับหรือว่า reframe ได้บ้างคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเรื่องตรงนี้คือเอ่ออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่โควิดเกิดขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าพี่ขอแยกเป็นสองมิติได้ไหมคะมิติแรกเนี่ยเวลาที่เราพูดคำว่า
ค่ะ
EdTech เนี่ยพี่อยากให้เราแยกเป็นสองมิติ มิติแรกคือคำว่า
อืม
education อีกมิติหนึ่งคือ
ค่ะ
technology นั้นเนี่ย point ของพี่คือเวลาที่เราพูด EdTech อะค่ะ เรากำลังเอาสองเรื่องเนี่ยมาอยู่ในเรื่องเดียวกัน
อืม
แต่ว่าวิธีการมองความยากคือยังต้องมองทั้ง EdTech ที่เอามารวมกันกับยังต้องมองแยกยังต้องมองแยกนี่เนี่ยถ้าพี่วิ่งไปเรื่องของเทคโนโลยีก่อน
แยก ค่ะ
เวลาที่เรากำลังจะพูดภาพเทคโนโลยีที่จะมา serve EdTech เนี่ยพี่กำลังจะพูดภาพว่าเทคโนโลยีมันจะเกิดขึ้น มันไม่ได้มานั่งมองเป็นชิ้นๆนะคะ
อืม
มันจะต้องมอง the whole learning journey ธุรกิจแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันเวลาเอาเทคโนโลยีมาจับแต่ถ้าพูดถึง
อืม
EdTech เนี่ยเทคโนโลยีจะต้องมอง the whole learning journey สมมุตินะคะพูดถึงเด็กเด็กนักเรียนที่เป็นเรียนประถมหรือมัธยม
ค่ะ อืม
หรือมหาวิทยาลัย หรือคนอีเวนออกจากมหาวิทยาลัยไปแล้ว
ค่ะ
เรียนจบไปแล้วทำงานแล้วยังต้องเรียนต่อเนี้ยแต่ละ journey ของเทคโนโลยีไม่เหมือนกันตั้งแต่การสื่อสารกับเขา การสร้าง awareness ว่าคนแต่ละคนนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องเรียนรู้อะไรในอนาคตเนี่ยมันคงไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกอย่างต้องวิ่งไปหาอาจารย์แนะแนว หรือทุกอย่างที่แบบเด็กยังไม่รู้เลยว่าอะไรเหมาะสม
อืม
คือ communication ก็สำคัญ awareness ก็สำคัญ การมีพวก assessment เอ่อเครื่องมือเครื่องไม้ในการจะวัดประเมินผลตัวเองถนัดอะไรไม่ถนัดอะไร career เป็นยังไง
ค่ะ
เทคโนโลยีวันนี้พี่ว่าเราทำกันเป็นชิ้นๆ เอาเอาภาพนี้ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเรากำลังจะแข่งขันในระดับโลก แล้วเราไม่ reframe ใหม่
อืม
ว่าไม่มีคนใดคนหนึ่งในวันนี้นะ
ค่ะ
ทำ the whole journey ได้ดี ดังนั้นเนี่ยถ้าประเทศไทยเรากำลังมองถึงเอา objective หลักคือยกระดับ EdTech ของประเทศ ที่มองว่าการสร้าง
ค่ะ
ecosystem สำคัญ คือไม่ใช่ว่า
ต่างคนต่างทำ
บริษัท A เออก็อยากทำทั้งหมด B ก็อยากทำทั้งหมดเออตอนนี้มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน หรือว่าสตาร์ทอัพนั้นเนี่ยอันนี้เรื่องเทคโนโลยีพี่ว่าพี่เป็นห่วงตรงที่ว่า
ค่ะ อืม
เราก็ไม่ได้เก่งเหมือนบางประเทศในเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วถ้าเรายิ่งต่างคนต่างทำนั้นเนี่ย point ของพี่คือถ้าวันนี้เป็นไปได้เอ่อเอ่อถ้าเราต้องการจะ reframe การศึกษาประเทศไทย learning journey ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแถวของนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน even คนที่จะต้องออกจากงานนะคะแล้วจะต้องนั่ง reskill upskill ใหม่
อืม
พวกนี้ถ้ามี journey ชัด แล้วเราเริ่มมานั่งคุยกันสร้าง ecosystem อันนั้นเทคโนโลยี
ค่ะ
ส่วน education นะคะมันมีหลายมิติมาก มันมีตั้งแต่มิติว่าการที่จะต้องมองว่าวิชาแบบไหนใช่
อืม
อันนี้พูดถึงประถมมัธยม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยได้วิชาแบบไหนใช่ วิชาแบบไหนไม่ใช่ วิชาแบบไหนวันนี้ไม่ต้องสอน Search Google ได้ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการสอนคือ
ค่ะ อืม
มานั่งมีเป็นบทสนทนาเออเอ๊ะ you อ่านอย่างนี้มาแล้วมันแปลว่าอะไรนั้นเนี่ย content ในการสอนนั่นคือหมวด education ก็ต้องมานั่งมองวิธีการสอนก็ต้องมานั่งมองการออกแบบหลักสูตรใหม่
ค่ะ อืม
การมานั่งมองว่าจะต้องมีรูปแบบการเรียนรู้ไง นั่นคือ education นะเนี่ย point ของพี่ก็คือว่า แค่หมวด education เองก็มีหลายมิติ มีตั้งแต่การจะมาสร้างประสบการณ์ที่ดียังไง
ค่ะ
การทำบทเรียนที่น่าสนใจแบบไหน
อืม
วิชาความรู้อะไรต้องใส่ให้คนตอนนี้ เรียกว่าจะเอาทั้ง education เอาทั้งเทคโนโลยีมาจับ และยิ่งต่างคนต่างทำ พี่ก็เลยจะบอกว่าประเทศไทยตอนนี้มีคนแตะเข้ามาในสนามนี้เยอะ แต่เป็นชิ้นๆน่ะอืม
แต่เป็นชิ้นๆ ค่ะงั้นพี่ขวัญมองว่าจริงๆคือต้องหาจุดที่ collaborate กันให้ได้เนาะ
พี่ว่าถ้าพี่มองภาคภาครัฐ หรือว่าคนที่เน้นในเรื่องของ
ค่ะ
policy ของเรื่องของ education พี่ว่าเอ่อเขาต้อง reframe ตัวเขาก่อนว่าวันนี้เขาจะมาดึงยังไง แล้วก็มาทำยังไงให้มันเกิดเป็น ecosystem แล้วมาทำยังไงที่จะมาช่วยกันต่อภาพ และพี่มองว่า
อืม
ถ้ายิ่งเราต่างคนต่างทำอ่ะเราวิ่งไม่ทันคนอื่น เพราะพี่จะลิงก์ต่อว่าช่วงเกิดโควิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ภาพ EdTech ต่างประเทศพัฒนามาก
อืมเป็นยังไงอะแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ
คือ คือคือเขาเอ่อพัฒนาในเรื่องของ learning experience ใหม่ เขาพัฒนาในเรื่องของเอาเทคโนโลยีมาจับใหม่ในมิติการมอง เขาพัฒนาในเรื่องของเอา machine learning มาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น
อืม
เขาพัฒนาในมิติของ เอ ไอ เอ่ออีกเลเวลหนึ่งเลยว่าเอา เอ ไอ มา utilize ยังไง เขาพัฒนาในเรื่องของการเอา Data มา utilize แบบพี่เห็นเอา Data ทำ Data Optimization เนี่ยอีกเลเวลหนึ่งเลยเออเขาเพิ่ม feature function ที่แตกต่าง ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของต่างประเทศที่จะมา serve ใน EdTech
ค่ะ
หรือมา serve ใน community ของ EdTech
อืม
พัฒนามากๆเอ่ออย่างอย่างที่เราเห็นว่าอย่างที่ Clubhouse มีตอนนี้เราก็เห็นว่า
อืม
Facebook ก็กำลังจะมีฟีเจอร์อย่างนั้นในอนาคตอันอื่นๆ
ค่ะ
พวกเอ่ออะไรคะโซเชียลมีเดียก็กำลังจะมีมานั้นเนี่ยการพัฒนาหลายๆแบบมันมันพัฒนามากเลยในช่วงเกิดโควิดขึ้น แต่ถ้าวันนี้ประเทศไทยเราช้า กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะยิ่งล้าหลังไปอีกในเรื่องของ EdTech
อืมน่ากลัวมากเลยค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่กังวล
ค่ะ
มีคนทำเยอะนะคะ แต่ทำเป็นชิ้นๆแล้วก็เราก็ไม่ได้คือคือพี่ว่าเราต้องมานั่งทำเข้าใจก่อนว่า
แต่ทำเป็นชิ้นๆกระจัดกระจายกัน
collaboration ในประเทศทำยังไง พี่ว่าเอ่อเอ่อ
อืม
collaboration ในประเทศ การมานั่งมองภาพว่าเราคนเดียวทำทุกอย่างไม่ได้ทั้งหมด แล้วความถนัดแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน อันเนี้ยพี่มองอย่างนี้จริงๆ
อืม ค่ะ ในฝั่งของทางฝั่งพี่ขวัญเอง SEAC เนี่ยมีในเรื่องของการเริ่มมีเนี่ยที่เราบอกว่าเเดิมก็คือเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของ corporate อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เห็นความสำคัญของการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยด้วยเนาะอยากจะให้พี่ขวัญช่วยแชร์นิดนึงค่ะว่าตอนนี้มีในส่วนของบทบาทเข้ามาช่วยมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะจริงๆแล้วอันนี้ก็คือถ้าเกิดพูดถึงภาพของตรงนี้เอ่อเกิดขึ้นเยอะคือปีที่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าด้วยภาพมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเขาเริ่มลุกขึ้นมาตื่นตัว
ค่ะ ค่ะ
การเกิดโควิดขึ้นเนี่ยพี่ว่าเร่ง speed
อืม
ของมหาวิทยาลัยไทย ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ใช่ว่าในมหาวิทยาลัยไทยไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะคะ แต่อาจจะยังทำ transformation journey อยู่ แต่การเร่ง
อืม
speed เนี่ยคือการเกิดโควิดขึ้นทำให้เขาต้องมา
ค่ะ
reframe ขึ้นว่าเขาไม่ใช่ทำแค่ในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวเท่านั้น แต่อาจจะมาเริ่มกับภาคเอกชนด้วยนั่นเนี่ยในบางประเด็นของเราที่เราเข้าไปทำเยอะมาก อันนี้พี่พูดถึงฝั่ง education ก่อน
ค่ะ
EdTech เขาเป็น education ก่อนก็คือเอ่อเราได้เข้าไปกับหลายมหาวิทยาลัยมากๆเลย
ค่ะ
ที่ไปพัฒนาอาจารย์
อืม
คือคือเรามี skill ใหม่ๆ ที่ทำยังไงที่อาจารย์เนี่ยจะสอนใน virtual class และ engage นักศึกษาได้เอ่อหรือว่าถึงอาจารย์จะต้องสอนแบบ face to face จะทำยังไงที่การสอนเนี่ยใช้ teaching skill แบบใหม่ อันนี้คือเอ่อเราเข้าไปมีส่วนเยอะมากเลยหรือในขณะเดียวกันเราเข้าไปในเรื่องของหลาย
อืม ค่ะ
ๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ เริ่มที่เรื่องของดีไซน์ที่
อืม
ออกแบบหลักสูตรแบบใหม่ คือหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังต้องการในรูปแบบที่ว่าไม่ใช่ออกแบบหลักสูตรแบบเดิม แล้วสอนแบบเดิม การออกแบบหลักสูตรแบบใหม่อย่างไร อันนี้คือ
อืม
เราก็มีส่วนเข้าไปเยอะมากอีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ยคือตัวแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเข้าไปช่วยมหาวิทยาลัยได้ในช่วงที่ต้องสอนออนไลน์หรือ
ค่ะ
virtual class ที่นักศึกษาเนี่ยแทนที่จะเลือกเป็นวิชาเลือกคือเป็น
อืม ค่ะ
elective program ในมหาวิทยาลัย หรืออีกอันหนึ่งที่เป็น Gen Ed คือเป็น general education ในมหาวิทยาลัยเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็มาเลือกหลักสูตรของ SEAC ที่มีอยู่ในออนไลน์ เป็นออนไลน์แบบเรียนเองเป็น self paced learning หรือเป็น
ค่ะ
virtual class เนี่ยเข้ามาเรียนตรงนี้เป็นวิชาเลือกดังนั้นเนี่ยในภาพที่ผ่านมา SEAC เลยกลายเป็นเข้าไปมีบทบาททั้งอาจารย์ แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรแบบใหม่
อืม
รวมถึงในเรื่องของการที่นักศึกษาได้เข้ามาเรียนเเอาเป็นวิชาเลือก
เรียนได้ด้วย
แล้วก็กลายเป็นว่าพอเขาเรียนจบเนี่ยค่ะเขาก็เขียนวิชาเลือกอย่างที่ลงไป
อืม
มันพิสูจให้มหาวิทยาลัยเห็นว่าบริษัทต้องการนักศึกษาเหล่านั้น เพราะได้วิชาเลือกหรือได้ในส่วนของตัว general education ที่มันตอบโจทย์ที่องค์กรต้องการ
ค่ะ พี่ขวัญพอเอ่อช่วยอธิบายรายละเอียดข้างในนิดนึงได้ไหมคะมีคลาสอะไรที่น่าสนใจบ้างไม่ว่าเผื่อว่าจะได้แนะนำน้องๆค่ะให้เขาเข้ามาดูด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เวลาที่เราเข้าไปในองค์กรใช่ไหมคะเอ่อองค์กรจะมองหาอะไรบอกว่าอยากได้ Agile Mindset ดังนั้นเนี่ยหลาย
อืม
ๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะให้เด็กเนี่ยเลือกเป็นวิชาเลือกในเรื่องของการจะให้มี
ค่ะ
Agile Mindset ยังไง มีผล assessment ของเราที่วัด assessment ว่าคุณ
อืม
Agile แค่ไหน แล้วก็เลือกว่าจะเรียนวิชาอะไรว่าคุณจะเป็น Agile thinker นะคะ หรือคุณจะเป็น Agile executor อะไรต่างๆ เป็นต้น อีกวิชาหนึ่งที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยกำลังมองภาพมาก ๆ เลย ก็คือ communication จะประหลาดมาก ก็คือว่าในวันนี้เราต้องเข้าใจภาพเลยว่า Creative Communication สำคัญ เอ่อเวลาที่วันนี้เทคโนโลยีเข้ามานำในเรื่องของการทำงานเยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นการสื่อสารมันเป็นการสื่อสารแบบใหม่ คนต้องสื่อให้ชัดเจนตรงประเด็นหรือดึงดูดความสนใจได้นั้นเนี่ยที่มหาวิทยาลัยเลือกก็คือเอ่อมี
อืม
elective program ที่ใช้หลักสูตรของเราพวกเกี่ยวกับ creative communication หรือแม้กระทั่งในบางอันใช่ไหมคะ
อืม
เช่นเกี่ยวกับ mindset ในสิ่งที่สำคัญเลยคือวันนี้ถึงนักศึกษาจะจบแต่ว่าในองค์กรต่างๆก็จะ
ค่ะ
require ว่า เอ้ย you มีพวก growth mindset ไหม you มี outward mindset ไหม อันนี้ก็จะเป็นวิชาที่หลายๆมหาวิทยาลัยให้ความสนใจ
อืม อืม ค่ะ สุดท้ายอยากให้พี่ขวัญช่วยฝากอะไรนิดนึง เพราะเมื่อกี้เราก็มีประเด็นเรื่องของ เอ่อ EdTech นะคะ เรื่องของ collaboration เรา เราจะทำยังไงให้มันเกิด collaboration ได้จริงบ้างคะ แล้วก็เพื่อยกระดับประเทศไทยเรื่องการศึกษาเนี่ยให้แข่งขันกับประเทศอื่นได้
พี่ว่าเริ่มต้นก่อนนะแม้กระทั่งตัวของ
ค่ะ
เอส ซี เอ ซี เองหรือหลายๆที่เนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจดีกับประเทศชาติที่อยากจะช่วยกันยกระดับการศึกษาไทยไม่ให้แพ้กับที่อื่นแล้วก็อยากทำให้เร็วด้วยคือยกระดับแต่นานก็ไม่ได้งั้นพี่เริ่มมองก่อนว่า
อืม ค่ะ
mindset ของแต่ละคนคือภาคเอกชนภาครัฐบาลหรือว่าแม้กระทั่งตัวโรงเรียนเองมหาวิทยาลัยเองวิทยาลัยเองพี่เริ่มก่อนคือ mindset ของเราอะคือพี่ไม่อยากให้เรามองว่าเราต้องเป็นเจ้าของทุกเรื่องเราต้องทำทุกอย่างอันนี้คือพี่พี่เริ่มว่า mindset ก่อนอันที่สองถ้าเกิดภาครัฐไม่ได้มาขึงดูแล้วยังไม่เข้าใจจริงๆว่าการทำ
อืม ค่ะ
EdTech คนเข้าใจผิดหมดคนยังไม่ได้มาขึง learning journey เราเราจะมีกี่ระดับจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยวิทยาลัยเราขึง learning journey หรือยังแล้วเราต้องรู้ว่าแต่ละ learning journey เรา need เทคโนโลยีแบบไหนเรา need แพลตฟอร์มยังไงเราเรา
อืม ค่ะ
need เครื่องมือยังไงเรา need feature function ยังไงแล้วใครทำได้บ้างใครใครมีศักยภาพที่จะทำได้หลายๆอย่างก็มี even Techsauce เองก็มีหลายอย่างที่มีอยู่แล้วนั่นพอยของพี่คือเรายังไม่ได้เห็นเป็นภาพใหญ่ของประเทศที่ตัว learning journey เป็นยังไงแล้วเราค่อยมาดูกันว่าเราจะเอาเทคโนโลยีใส่ไปตรงไหนอีกส่วนหนึ่งก็คือ learning journey อย่างเดียวไม่พอเราต้องมองว่าแต่ละ journey ต้อง provide education แบบไหนนั่นคือ
อืม
ภาพของ education ก็ต้องมาแมปใหม่แล้วคราวนี้เราลองมานั่งดูกันสิว่าถ้ายกเป็น agenda ของประเทศ
ของประเทศ
เราจะมาใส่กันคนละจุดยังไงแล้วใครอยู่จุดไหนและพี่มองว่าถ้าเราช่วยกันอย่างนี้อันนี้อันนี้มุมมองนะเราช่วยประเทศจริงๆ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าวันนี้เรากำลังมาทำกันเป็นจุดๆเราจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้แล้วเราอาจจะเสร็จแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็เราไม่ทัน
ไม่ได้เลย ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ขวัญมากนะคะ ที่มาคุยกันเรื่องของ context ในเรื่องของการศึกษานะคะ เพราะส่วนใหญ่มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารหลายๆที่
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นในเรื่องของภาคธุรกิจอื่น วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ขวัญมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.